โสเครติส ชายชราผู้เดินเท้าเปล่าไปตามถนนในเอเธนส์ ไม่ได้ถือกระบี่ ไม่ได้สะพายโล่ แต่ถือคำถาม เดินเข้าไปกลางฝูงชนแล้วถามว่า ความดีคืออะไร ความยุติธรรมมีหน้าตาแบบไหน คุณแน่ใจเหรอว่าคุณรู้ ใครหลายคนในยุคนี้อาจมองว่าเขาเพี้ยนหรือเอาแต่เถียง แต่ถ้าโสเครติสมาเดินเล่นในกรุงเทพวันนี้ เขาคงไม่ได้ถามอะไรยิ่งใหญ่มากหรอก เขาอาจจะแค่ถามว่า คุณแน่ใจไหมว่าสิ่งที่คุณแชร์ในโซเชียลมันจริง คุณมีความสุขหรือแค่ติดลูปโดปามีนจากโนติ นี่แหละคือจิตวิญญาณของโสเครติส ไม่ใช่คนที่มีคำตอบทั้งหมด แต่คือคนที่กล้าถามคำถามที่แท้จริง แม้มันจะทำให้ทุกคนไม่สบายใจ หนึ่ง. ผู้บุกเบิกปรัชญาตะวันตกด้วยวิธีตั้งคำถาม โสเครติสไม่ใช่นักปรัชญาคนแรกของโลก แต่เขาคือคนแรกที่เอาคำถามมาใช้เป็นอาวุธ เขาไม่ได้สอนแบบเทศใส่ เขาไม่ได้พูดว่าฉันรู้ แต่เขาพูดว่าฉันไม่รู้ แล้วก็หันไปถามคนอื่นว่า แล้วเธอล่ะ รู้ไหม ฟังดูง่ายแต่แรงมาก เพราะพอคุณถามคำถามแบบนั้น คนฟังก็ต้องคิดเอง ไม่ใช่เชื่อเพราะคนพูดดูน่าเชื่อ ถ้าเอาวิธีของโสเครติสมาใช้ในยุคนี้ เราอาจจะเห็นว่า เวลาคนพูดเรื่องการเมือง เราไม่ต้องรีบด่า แค่ถามทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น เวลาคนบอกว่าความสำเร็จคือเงินล้าน โสเครติสคงถามว่า แล้วเงินทำให้คุณเป็นคนดีขึ้นไหม โสเครติสไม่ได้แค่ถาม แต่เขากวนประสาทอย่างมีคุณธรรม เรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกศาสตร์แห่งการถามเพื่อเปิดหัวใจ ไม่ใช่เปิดศึก สอง. เน้นจริยธรรมและการใช้เหตุผล โสเครติสไม่ได้แค่ถามเพราะมันเท่ แต่เพราะเขาเชื่อว่าชีวิตที่ไม่ทบทวนตัวเองเลย ไม่ใช่ชีวิตที่ควรค่าแก่การมี คำนี้หนักนะ ถ้าจะพูดให้ทันสมัยก็คือ ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบ auto mode ทั้งวัน แล้วตอนเย็นเปิด Netflix กินหมูกรอบไปด้วย โดยไม่รู้ว่าทำไปทำไม โสเครติสบอกว่านั่นไม่ใช่ชีวิต เขาเชื่อว่าจริยธรรมมาจากความเข้าใจตนเอง ไม่ใช่จากกฎ ไม่ใช่จากการกลัวถูกลงโทษ แต่จากการถามว่าเราทำสิ่งนี้เพราะมันดีจริง ๆ หรือเพราะคนอื่นทำ คนอื่นอาจสอนให้เราท่องศีลห้า แต่โสเครติสสอนให้เราถามว่าทำไมเราควรรักษาศีล ศีลคืออะไรถ้าเราไม่มีศรัทธาในมัน เขาสอนแบบไม่มีตำรา แต่เอาชีวิตทั้งชีวิตเป็นสนามทดลอง เป็นคนแรกที่บอกว่าเราใช้สมองได้ อย่าให้มันฝุ่นเกาะ สาม. ต้นแบบของนักปราชญ์ผู้ยึดมั่นในความจริง โสเครติสถูกตัดสินประหารชีวิตเพราะสอนให้คนคิด ลองคิดดู คนที่ไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้ขโมยของ ไม่ได้วางยา แค่ตั้งคำถาม แต่โดนพิพากษาว่าเป็นภัยต่อรัฐ และในวินาทีสุดท้าย เขาปฏิเสธที่จะหนี แม้มีคนแอบวางแผนพาออกจากคุก เขาดื่มยาพิษด้วยรอยยิ้ม และพูดกับเพื่อนว่า ข้าขอตายอย่างสัตย์ซื่อกับความจริงของตัวเอง ดีกว่ามีชีวิตแบบคนทรยศต่อความคิดที่ข้าศรัทธา คุณอาจไม่จำเป็นต้องตายเพื่อความคิด แต่คุณจะมีชีวิตจริง ๆ ได้ ก็ต่อเมื่อคุณกล้าศรัทธาในสิ่งที่ควรศรัทธา บางครั้งการเงียบคือความรุนแรง แต่บางครั้งการตั้งคำถามคือการรับมนุษย์ที่สุดแล้ว โมเมนต์ซาโตริเล็กๆ ถ้าวันนี้คุณเปิดมือถือมาแล้วรู้สึกเหนื่อย ล้า เหมือนวิ่งตามอะไรสักอย่างที่ไม่มีวันถึง ลองนั่งเงียบๆ แล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตหรือแค่ผ่านวัน ฉันยังเชื่อตัวเองอยู่ไหม อะไรคือความจริงของฉัน บางครั้งคำตอบอาจยังไม่มา แต่ถ้าคุณกล้าถาม คุณก็เดินเข้าใกล้ความจริงมากกว่าคนที่ไม่เคยกล้าถามเลย เสียงเบาลงเล็กน้อยเหมือนจบแต่ยังอุ่น โสเครตีสไม่ได้บอกว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง แต่เขาเชื่อว่าการรู้ว่าเรายังไม่รู้เป็นก้าวแรกของปัญญา และในยุคที่โลกเต็มไปด้วยข้อมูล ใครที่กล้ารู้ตัวว่าตัวเองยังไม่รู้ อาจเป็นผู้รู้จริงเพียงไม่กี่คนที่เหลืออยู่ ปิดท้าย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ